อรุณสวัสดิ์ครับผม อ่า ก็สวัสดีทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา ทำการ เปลี่ยนแปลงนะครับ ทรงหน้าเจ้าอินดี้หน่อยนะฮะจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ ยังไม่ได้บอก นะครับ เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ดีกว่ามั้งนี่นี่นี่โอ้เท่ว่ะอย่างเงี้ย <laughs> เออ เข้าท่าเว้ย อย่างนี้นะ โอ้โห แจ๋วเลย มีใครทำไหมอย่างเงี้ย <laughs> นี่เลย นี่เลย เดี๋ยวติดอย่างนี้เลยครับ นี่ นี่นะ เอามาติดอย่างนี้นะ นี่ โอ้ย แจ๋ม โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไปเลย ติดอย่างนี้ไปเลยนี่ ว้าโต <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เปลี่ยนแปลง รูปทรงด้านหน้าเจ้าอินดี้นิดนึงนะครับ โดยผมจะลอก แคปล่านี่ทิ้งนะครับ นี่คือมันแคปล่าหมดสภาพแล้วอ่ะพี่น้อง นะครับ ก็ ก็คือต้อง เอาง่ายๆว่า ผมจะเปลี่ยน เป็นหน้าแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูดีกว่า นะครับ นี่ฉีกทิ้งเลย <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน เดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อนครับ นี่ครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ ตัวที่ผมจะต้องรีบทำที่สุดก็คือตัวนี้ครับ ก็คือเปลี่ยนกระจกหน้าดูสภาพนี่มันจะโบโบ <laughs> นะครับ แต่ว่า ไม่ได้ขาดนะ ไม่ได้ทะลุนะครับ แต่กระจกมันแตกนะครับ กระจกมันแตกเฉยๆ มันไม่ได้ทะลุเข้าถึงข้างในนะ เนื่องจากว่ามันมี มันเป็นกระจกสองชั้นใช่ไหมเนี่ยมันจะมีแผ่นตัวเนื้อพลาสติกนะครับ อีกชั้นหนึ่ง นี่กระจกผมก็เลยไม่ได้เกิดความเสียหายมากนะครับ ตอนนี้แต่ว่า ถ้าปล่อยไว้นานมันก็จะผุจะพังไปนะครับผม ผมก็เลยเดี๋ยว นี่ตัวนี้สาเหตุที่ผมต้องติดแคปล่าไว้ก็คือตัวนี้ครับ นี่ฮะ ทีนี้ผมจะถอดเอาตัวนี้แหละออกมาทำสี ให้ช่าง ทำสีให้นะครับ นี่ นี่ครับ ผมจะให้ช่างทำสี ตอนนี้ก็เคาะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะโป๊ะ เก็บงานโป๊ะ แล้วก็พ่นสีใหม่ นะครับ แล้วก็จะ ติด หรือจะทำอะไรก็ว่าไปนะ เดี๋ยวค่อยมาดูมาติดตามกัน นะครับ แต่ตอนนี้ก็ ต้องรื้อออกมาก่อนนะครับ สภาพก็จะ ไม่น่าดูเท่าไหร่ มันไม่สวย แต่ถ้าทำเสร็จแล้วไม่รู้ว่ามันจะเข้าตากรรมการหรือเปล่านะ ต้องมารอลุ้นกันดูครับ เดี๋ยวผม ต้องถอด อ ไฟนะครับ ถอดชุดไฟ มารอดูกัน นี่ลอกเรียบร้อยครับ ลอกออกไปแล้ว โอ้ร่วงโอ้โทรศัพท์เกือบร่วงโอ้ยตายตายตาย โอ้ยเกือบร่วงครับ <laughs> โอ้โห หลุดมือครับโทรศัพท์หลุดมือ นี่ครับ เดี๋ยวทีนี้ก็จะทำการ ถอดออกมาโดยมีน็อตยึดแค่ตัวนี้นะครับยึดนี่ นะครับแล้วก็นี่นะครับ ก็จะมียึดข้างล่างอีก แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวค่อยมา อ่า เขาเรียกว่า renovate renovate เนาะอ้าวเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ เอ้ยไม่ใช่ดิโอ้พูดผิดแล้วโอ้ เดี๋ยวค่อยมาติดตามอีกไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะ เมื่อกี้ยังลอกสติกเกอร์อยู่ครับเออตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตออกมาข้างนอกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อ นะครับ ไปส่ง คนไปทำงานก่อน นี่ครับไปทำงานพาร์ทไทม์ครับผม น้องปานไปทำงาน เดี๋ยวเรามา กลับมาตามกันต่อนะครับ แต่ตอนนี้ขออนุญาตสักสิบห้านาทีครับผมไปกันเลยครับ โอ้แดดออกแล้วครับ แดดออกแล้วแค่ยังนิ้ง เดี๋ยวเราจะถอดต่อครับ เดี๋ยวผมต้องเดินเข้าไปเอาขาตั้งกล้องแล้วเนี่ย ไม่งั้นไม่ถนัด นี่ มือเดียวมือเดียว อืม ใส่ไว้ในนี้เดี๋ยวหายครับ แต่ไม่เป็นไรหายไปก็ที่อู่เยอะน็อตเยอะ อืม นี่ อันนี้ตอนที่โดนชนแล้วผมเคาะออกมานะเคาะเท่าที่เคาะได้นะฮะเพราะว่า อ่า ตอนนั้นอยู่ที่บ้านอุปกรณ์เรามันมันไม่ครบนะ เดี๋ยวต้องไปเอาขากล้องกับ กุญแจรถก่อนครับ ไม่งั้นถอดลำบากครับผม เดี๋ยวไปเอากุญแจรถกับขากล้องก่อน อ่ะเราได้ขากล้องมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ ทำงานได้กุญแจ แจรถครับ โอ้แสงโฟกัส อันนี้รถก็ เยอะครับ เดี๋ยวจะ ไล่ถอดเลยครับ ไล่ถอด ให้หมดเลย เปิดประตูรถก่อน โอเค เปิดข้างนี้ก่อนครับ เปิดต้องเปิดออกเลย เพราะว่าจะถอด แผงหน้าออกให้หมดเลย นี่ ไฟก็ แบตเตอรี่เต็มอยู่ นะครับนี่ผมจะไล่ถอด ถอดออกมาให้หมดเลยครับตัวนี้ แล้วก็จะทำความสะอาดแล้วก็จะซีล ตัว ปิดช่องอากาศนะครับปิดช่องอากาศแอร์อยู่ตรงเนี้ยมันเพเยออยู่นิดนึงตอนนั้นผมลืม ผมลืมปิด เดี๋ยวผมจะมาถอด ตัวนี้กัน ถอดกระจังหน้าตอนนี้กระจังหน้าก็เหลือน็อตตัวเดียวแล้วครับ เนี่ยเหลือน็อตแค่ตัวเดียวนี่ก็จะเดี๋ยวทำสีใหม่เลย น็อตเป็นสนิมครับ ขันยากหน่อย ลุยงาน ตากฝนตากแดดเนาะ โดนฝุ่นโดนดินก็น็อตเป็นสนิม ค่อยมาไล่ ผมจะไล่เปลี่ยนน็อตใหม่ให้หมดเลยครับ นี่ก็ โอเค จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ครับนี่อันนี้เป็นเบอร์สิบ อันนี้เป็น เบอร์ฝอย หัวแฉก ติดติดติด นี่ ถอดออกให้หมดเลย นะ เสียวแตกเสียวแตก เรียบร้อย ดึงออกมาอย่างนี้เลยครับ ดึงออกมาอย่างนี้เลย นะ เรียบร้อย อันนี้เราก็ดึงออกมา อันนี้เดี๋ยวมันหายเดี๋ยวเราสวมไว้นี่ก่อน นะ นี่ปกติมันจะอยู่อย่างนี้ครับลูกยางจะอยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวจะพาดูใกล้ๆครับ อ่าความเสียหาย ที่มันมันยังเอาไม่ได้ยังทำขึ้นไม่ได้ตัวนี้เนี่ยถามว่าเสียหายไหมเสียหายครับเพราะว่า ผมยังไม่ได้เปลี่ยนกระจกนะครับถ้าผมเปลี่ยนกระจกเนี่ยผมต้องเอาตัวนี้ขึ้นนะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นมา ตอนนี้ยังดึงขึ้นไม่ได้ต้องรอถอดกระจกก่อนครับ ผม หวังว่าผมน่าจะได้เปลี่ยนกระจกก่อนกลับบ้านก็ต้องรอดูกันก่อนครับไม่รู้ว่าจะได้เปลี่ยนหรือเปล่า นะครับผม เพราะว่า เรามาถึงแหล่งมันแล้วนะในกรุงเทพนะครับ ถึงแหล่งกระจกแล้ว นี่ก็ สภาพก็ มีแต่ขี้โคลนขี้ฝุ่นนะครับเดี๋ยว จะเอาไปฉีดน้ำล้างให้หมดเลยนะครับ ฉีดน้ำล้างออกให้หมดเลย ไฟหน้านี่ ที่ได้มาตอนนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่ คิ้วใต้ไฟนี่ทอทงเอาไปทำหาย โอ้โห ยังเซ็งเป็ดอยู่เลยครับ <laughs> ไม่รู้จะหาที่ไหน นะครับวันนั้นผมไปถามแล้วถามหาซื้อเขาบอก ไม่มีต้องต้องไปหาดูเรื่อยๆเขาบอกอย่างเงี้ย ผมก็เลยยังจนปัญญาอยู่ นะครับ เดี๋ยวน้ำฉีดล้างอดีฝุ่นก็ นู่นนะครับตั้งแต่วิ่งอยู่ บ้านละแนะนะครับดูนี่ไปหมดแล้ว นี่ ไปหมดแล้ว เดี๋ยวต้องเอา จระบงจระบีมาทาไว้ครับนี่ อย่างว่าแหละเนาะอายุรถมันก็ นานเข้านานเข้า ถ้ามีตังก็ อยากจะยกหัวเปลี่ยนนู่นนะครับ เปลี่ยนเป็น หัวรุ่นใหม่เลย นะ อยากเปลี่ยนเป็นหัว เด็กก้าอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เนาะ <laughs> นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมครับเดี๋ยวมา ตามกันต่อคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ ผมต้องเอาพวกนี้ไป ลอกสติกเกอร์ออกแล้วล้างทำความสะอาดก่อนครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดเราด้วยนะครับผม นะครับฝากทีมงานโทรหนึ่งเราไว้เหมือนเดิมเช่นเคยฮะ อันนี้ก็จะเป็นอินดี้พัดถิ่นมาไกลเหลือเกินครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยว ขออนุญาต stop คลิปหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ